เจ้าของเสียงเพลง ศรพระราม ตอนนี้เลย4 ล้านวิวไปแล้ว ตัวจริงๆใช่แล้วไม่ใช่ นี่ครับฝากติดตามไปด้วยนะครับเพลงศรพระรามตอนนี้
ปัก หวังเป็นที่พัก ร่มเย็น
ถูกใจพี่น้องต้องมีเสียงปรบมือให้พวกเราอีกครั้ง
ขอบคุณครับ ใครปรบมือดังขอให้รวย
ขอบคุณ ขอให้รวยทุกคนเลย แล้วถ้าใครไม่ได้ตบอ่ะ
ถามจริงเราเอง ไอ้คิ้วจะถามก็ถาม สิบนิ้วนอบน้อม พร้อมคำนับ ก่อนอื่น ขอกราบ โอ๊ย
ทำไมอะเบล
ตียานเป็นพรเทพเลย จะร้องยังไงอะลิเกนี่ลิเกเด็กสมัยนี้ในวัยรุ่นมานั่งดูกันเยอะเอาแบบให้มันกระชับหน่อย
เออบอกเขา
เร็วทันใจไวทันตาได้ไหมฮะโอเคครับ
กระชับกระชับหน่อย
สวัสดี ท่านที่มาดู มีบ้านอยู่หรือยังไง มานั่งมองฉันกันทำไม ไม่สนุกหรือไงนะ แหมมานั่งกันเป็นแถวแถวไม่กินข้าวกันมาแล้วหรือยังคนดูท่าวุ้งสวยจังกินข้าวกันหรือยังแม่ตาหากยังไม่ได้กินกลับมาไม่กินของก็ได้ลิเกก็อะไรแอบมา
ออกฉากแรกก็ตายเลย
อุ้ย ไอ้อะไรขนาดนั้นล่ะคุณต้นพลังม้า
กระชับพอไหม
ควบเกินไปหัวหน้าแบบนี้ไม่ไหวหรอก เอาหัวหน้าดูก่อน ขอบคุณมากครับทำงานกันเป็นระเบียบ ขอบคุณครับ
ได้ครับ ในนี้มีอะไรไหมเบล
ไม่ปืนก็ระเบิดมั้งหัวหน้าดู
เอาไว้นี่หยอดเงิน
อ๋อหยอดเงิน
ออมสิน
เรียกทรัพย์
นะ
ชื่นใจชื่นใจหัวหน้าเป็นไงของขายเยอะไหม
ของขายเยอะเลยของน่าทานทั้งนั้นเลยเนี่ย
จะไปซื้อไก่ย่างให้กินรู้ว่าหัวหน้าชอบกินไก่ย่าง
ก็รอกินอยู่ไม่เห็นอะไรมาให้กินเลยเบล
มีอยู่มันมีนี่เห็นมีไก่วิเชียรบุรีอยู่มั้งจะไปซื้อให้กินอยู่แล้วและทีนี้ผมไปเขาก็ถามว่าไก่เท่าไหร่ตัวเท่าไหร่เขาบอก150มันไม่ได้หัวหน้า150แพงไปเราก็เลยต่อ
อ๋อ
แม่ค้าเอาอย่างนี้100เดียวได้ไหมเขาบอกไม่ได้ขาดทุนเราก็บอกไม่ได้ก็ไม่เอาจะเดินกลับลงลิเกเขาบอก100 บาทขาดตัว
อืม
เอาสิ
ไม่รู้ว่ายอมจนได้
ลดมาตั้ง50เราก็เอามาเลย100 บาทขาดตัวได้
แล้วไหนอ่ะ
ไม่กล้าแกะให้กิน
ทำไมอ่ะ
100 บาทขาดตัวเปิดมามีแต่ปีกกับคอ ตัวหายไปไหนก็ไม่รู้จะกินเลย นึกถึงเมื่อก่อนเดี๋ยวค่อยหัวหน้าออกแขกใหม่คนดูพูดถึง หยอกหยอก
ไม่เป็นไรเขาดูต่อได้เลย
นึกถึงเมื่อก่อนเวลาลงไปข้างล่างนะมีไป100อะได้ไก่มั่งหมูมั่งขนมนมเนยเต็มหมดเลย สมัยนี้มีไป100ไม่ได้เลยกลับมาเลยอะ
ก็ข้าวของมันแพงขึ้นเยอะเลย
กล้องวงจรปิดมันเยอะ จะหยิบจะฉวยแล้วเดี๋ยวโดนจับ
ไหนบอกว่าจะเลิกเป็นไง
เลิกแล้ว
เลิกแล้วใช่ไหม
ถวายบังคมฝ่าบาท
เจริญสุขเถอะข้าพเจ้าสอนสิงห์สายเลือดของเสด็จพ่อเทพรังสรรค์และเสด็จแม่พิมณี
พระเจ้าข้า พระเจ้าข้า
มีพระเชษฐาให้นามว่าเสด็จพี่สุภสิทธิ์แต่ว่าทุกวันนี้เนี่ยกลุ้มใจเหลือเกิน
เรื่องอะไรพระเจ้าข้า
เรื่องเสด็จพี่สุภสิทธิ์เพราะว่า อีกไม่นานนะเสด็จพี่สุภสิทธิ์จะต้องขึ้นครองราชย์ต่อจากเสด็จพ่อ
พระเจ้าข้า
และพระมหากษัตริย์ที่จะต้องปกครองแผ่นดินน่ะต้องเก่งทั้งเพลงดาบเพลงทวนแต่เสด็จพี่สุภสิทธิ์วันๆน่ะสนใจฝึกซ้อมเพลงดาบเพลงทวนซะที่ไหน
มันเกิดขึ้นพระองค์ท่านไม่ต้องโทษใครต้องโทษตัวเองก็เพราะว่าฝ่าบาทไปเอาพระพี่เลี้ยงมาดูแลองค์สุภสิทธิ์แต่กลับไปเอาไอ้เปียกมาดูแลเนี่ยไอ้เปียกมันตัวกระตุ้งกระติ้งเลยนะพระเจ้าข้า
พอพูดถึงไอ้เปียกนี่ยังเจ็บใจไม่หายเลย
นั่นสิ
เราอุตส่าห์ไปคัดเลือกทหารด้วยตัวเองเห็นว่าไอ้เปียกนะฝีมือเพลงดาบเพลงทวนมันใช้ได้เลยนะก็ตั้งใจว่าให้มันมาเป็นทหารคู่ใจของเสด็จพี่สุภสิทธิ์จะได้สอนเพลงดาบเพลงทวนให้กัน
แน่นอน
แต่ที่ไหนได้ตามใจเสด็จพี่สุภสิทธิ์ชวนกันแต่งหน้าทาปากทาเล็บเลอะเทอะไปใหญ่โตแล้ว
ไม่ได้นะพระเจ้าค่ะถ้าปล่อยไว้อย่างนี้องค์สุภสิทธิ์เสียคนแน่เราต้องไปตักเตือนด้วยความหวังดีของกระหม่อมชั้นมหาดเล็กสอนราม
ฮะ
เขาเนี่ยมหาดเล็กสอนราม
ชื่อสอนราม
ชื่อคุณสอนรามครับ
ทำไมต้องชื่อสอนรามด้วยเนี่ย
เอาหัวหน้าชื่อนี้ดีทุกคนเนี่ย
แล้วรู้ได้ไงว่าดี
ถ้าไม่ดีจริงผมจะมาเกาะกินอยู่อย่างนี้เหรอ
คนหรือหมัดเนี่ย
หัวหน้าก็พูดไปถ้าผมเป็นหมัดแล้วหัวหน้าเป็นอะไรอะทีเนี้ย นกเพนกวินไหม หยอกหยอก
เก็บตัวให้เลือดกันแล้วกัน
ไป
วันนี้ตั้งใจนะจะลงไปหาเสด็จพี่สุภสิทธิ์ด้วยตัวเองเลย
พระเจ้าค่ะ
เดี๋ยวเราสอนสิงห์จะไปสอนเพลงดาบเพลงทวนให้กับเสด็จพี่สุภสิทธิ์ถ้าเกิดวันนี้เสด็จพี่ไม่ยอมซ้อมเนี่ยจะต้องได้เห็นดีกันอย่างแน่
รับด้วยเก้า
ตามใจมามากแล้วไปจัดการให้เปียกด้วยนะ
เดี๋ยวก็หม่อมฉันดูแลเอง
ฝากไว้หน่อย
ไม่ต้องเปิดดูหรอกขโมย
เผื่อมีตังค์อย่างนี้
ว่าง
ฝากเสียงสำเนียงเอาไว้ ฝากไว้ในใจ ทุกท่าน ที่มารื่นรม สำราญเมตตา รักสอนรามนานๆขอบคุณทุกท่าน ที่ยัง น่ารั
กลุ่มบ้าน ใช่ก็เห็น พี่ก็สั่งเสื้อไปยังไม่มาถึงเลยเสื้อเบลอะ หล่อจังเลยอ่ะ เอาส่งไปในกลุ่มวะ
ผล งานที่อาจ ได้เห็น รำเล่น ร้องเป็นหลัก ผู้ชมหญิงชายถ่ายทัก ผู้ชม หญิงชายถ่ายทัก สายเรือคนรักดวงแก้วเข้ามา
คนนี้บ่อย
ขอบคุณ ทุกท่าน อีกครั้ง ฝากฟัง ความดีมีค่า สายทานที่ท่านศรัทธา สายทานที่ท่านเมตตา กราบลงตรงหน้าที่ท่านเมตตา ด้วยรัก
ขอบคุณมากครับ ทางด้าน เสียงปรบมือมอบให้กับ พระเอกศรรามและก็ น้องเบล